เกลือคืออีกหนึ่งเครื่องปรุงนะคะที่สำคัญที่ทุกบ้านต้องมีนะคะ แต่ส่วนน้อยนะคะที่จะรู้ว่ามันคืออีกหนึ่งของมงคล สามารถเรียกความมั่งคั่งทางทรัพย์สินเงินทองได้ค่ะ ซึ่งมีเคล็ดลับง่ายๆในการเรียกทรัพย์ ก็คือการนำเกลือไปใส่ในภาชนะและวางไว้ตามมุมของบ้านค่ะ จากความเชื่อโบราณนะคะเล่าต่อกันมาว่า ถ้าใครยิ่งทำธุรกิจค้าขายนะคะ การนำเอาเกลือมาวางตามมุมบ้าน มุมห้อง เป็นเคล็ดลับวิธีสามารถเรียกลูกค้าเข้าร้านได้ค่ะ เรียกเงินทองเข้าบ้าน นอกจากนี้ยังเชื่อว่าเกลือช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาในครอบครัวและบ้านด้วยนะคะ วันนี้นะคะทางเพจจะนำเรื่องเล่าโบราณนะคะ การใช้เกลือในวาระต่างๆ มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ เรื่องที่1นะคะ เกลือกับงานศพค่ะ สมัยก่อนนะคะ เชื่อกันว่าหากเราต้องไปร่วมงานศพแล้วกลับเข้ามาบ้านนะคะ ให้โรยเกลือบริเวณทางเข้าบ้านค่ะ แล้วค่อยถอดรองเท้านะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายตามกลับเข้ามาในบ้านค่ะ เรื่องที่2ค่ะ การเผาพริกเผาเกลือเพื่อสาปแช่งนะคะ โดยจะเลือกวันที่ฤกษ์แย่ที่สุดกับตัวผู้ถูกสาปแช่งนะคะ แล้วก็จะทำพิธีค่ะ ซึ่งจะต้องรู้วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็เวลาตกฟากของผู้ที่จะสาปแช่งค่ะ คนโบราณจึงมักไม่ค่อยยอมบอกวันเดือนปีเกิดกันนะคะ และหากคำสาปแช่งนะคะ ส่งไปไม่ถึงผู้นั้น เนื่องจากความดีหรือว่าบุญที่มีสะสมไว้นะคะ เปรียบเสมือนเกราะป้องกัน คำสาปแช่งนั้นก็จะย้อนกลับไปหาตัวผู้ทำการสาปแช่งค่ะ พุทธศาสนาจึงสอนให้รู้จักการอภัยและไม่คิดอาฆาตแค้นกันนะคะ และเรื่องที่3ค่ะ ในด้านศาสตร์ของฮวงจุ้ยนะคะ ก็มีความเชื่อว่าหากเราไปซื้อบ้านหรือว่ารถยนต์มือสองนะคะ ก็จะนำเกลือนะคะ ผสมกับเศษสตางค์ค่ะ แล้วนำไปหว่านรอบบ้านนะคะ หรือหว่านรอบๆรถนะคะ เพื่อเป็นการล้างสิ่งไม่ดีนะคะ ล้างอาถรรพ์ แล้วก็ปล่อยไว้1คืนนะคะ ก่อนที่จะกวาดเหรียญนะคะ ไปใส่ในห่อผ้าขาว แล้วก็นำไปไว้ที่วัดหรือโคนต้นไม้ใหญ่ค่ะ แต่ต้องขอย้ำนะคะว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ